สวัสดีค่ะ วันนี้ โมเมนต์ ชาแนล ขอนำเสนอตอน ผีเจ้าฟ้าอยุธยา จริงๆ แอดต้องบอกก่อนค่ะ ว่าแอดก็สองจิตสองใจ ว่าจะนำเรื่องนี้มานำเสนอดีไหม แต่พอคิดกลับกันแล้วเนี่ย ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านนะคะ ที่ชอบเรื่องลี้ลับจำพวกผีปีศาจ เพราะฉะนั้นวันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ จึงไม่ได้จะมาเล่าเพียงแค่ประวัติศาสตร์เท่านั้น แอดจะมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อ เกี่ยวกับตำนานผีเจ้าฟ้าในพระราชวังกรุงศรีอยุธยา เมื่อครั้งสมัยพระเจ้าเสือ ในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้นำเสนอในเชิงของประวัติเจ้าพระขวัญกันไปแล้ว แต่อย่างที่ทุกท่านรู้กันดีค่ะ ว่าในบั้นปลายพระชนชีพของเจ้าพระขวัญนั้น พระองค์ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ ในช่วงผลัดเปลี่ยนแผ่นดินจากสมเด็จพระเพทราชามาเป็นพระเจ้าเสือ ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังคอยสั่งการสำเร็จโทษเจ้าพระขวัญในครั้งนี้ ก็คือพระเจ้าเสือค่ะ จะว่าไปแล้ว พระเจ้าเสือนับว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งเลย ที่ในประวัติศาสตร์มักจะบันทึกว่าท่านคอยเก็บบุคคลสำคัญสำคัญมาตั้งแต่ครั้งปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้ว ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหลังการลวงเจ้าฟ้าอภัยทศ เจ้าฟ้าน้อย พระอนุชาต่างพระมารดาของสมเด็จพระนารายณ์มาสำเร็จโทษ หรือแม้แต่ อยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจสมเด็จพระนารายณ์ เก็บบรรดาเสนาบดีที่เห็นต่าง เช่นฟอลคอน รวมทั้งในช่วงรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาก็เช่นกัน ที่สังหารพระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชาไป 4-5 พระองค์ รวมทั้งเสนาบดีบางกลุ่มที่เห็นต่าง รวมทั้งได้จัดการวังหลังในยุคของสมเด็จพระเพทราชาไปก่อนหน้านี้ด้วย พระเจ้าเสือจึงเป็นบุคคลหนึ่งในประวัติศาสตร์อยุธยาที่ตามเก็บทุกๆคน ที่จะมาแข่งบารมีกับพระองค์ได้ แต่ก็ไม่ปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้นหลังจากตายหรือสิ้นพระชนม์ไปแล้ว จะมาตามหลอกหลอน ยกเว้นเสียแต่ในกรณีนี้คือเจ้าพระขวัญ จริงๆแอดต้องขอบอกก่อนค่ะ ว่าพระเจ้าเสือเองก็มีวิชาอาคม ตามคำบอกเล่าชาวกรุงเก่า และบันทึกบางฉบับ พระองค์ใช้วิชาอาคม ออกปราบโจรผู้ร้ายในยามราตรี หรือตอนหนึ่งที่บันทึกเขียนไว้ว่า ท่านใช้วิชาอาคม แสดงให้บาทหลวงเห็นว่า เพลิงไฟและน้ำร้อนไม่สามารถสร้างอาการบาดเจ็บให้กับท่านได้ แล้วเหตุใดพระเจ้าเสือหลังจากที่วางแผนและสั่งสำเร็จโทษเจ้าพระขวัญไปแล้วนั้น ตามคำบอกเล่าเขาว่าท่านกลัวเกรงผีเจ้าพระขวัญที่เงียนและตามหลอกหลอนจนต้องรื้อพระที่นั่งของเจ้าพระขวัญทิ้ง แล้วนำไปถวายให้วัดใหญ่สุวรรณาราม ซึ่งณตอนนั้นมีพระสังฆราชนามว่าสมเด็จเจ้าแตงโม ที่พระเจ้าเสือทรงเลื่อมใสนับถือจำพรรษาอยู่ที่นั่นค่ะตัดกลับมาทางด้านของผีเจ้าพระขวัญเหตุใดกันถึงได้มีฤทธิ์เงี้ยนได้ถึงขนาดนั้นผิดจากหลายๆคนหลายๆองค์ที่พระเจ้าเสือได้จัดการไปที่แทบจะไม่มีให้เห็นในบันทึกหรือตำนานอะไรเลยหลังจากตายไปแล้วหากเราลองย้อนรอยประวัติเจ้าพระขวัญไปสักนิดเรื่องแปลกๆที่มีบันทึกไว้ในพงศาวดารก็เริ่มตั้งแต่วันที่เจ้าพระขวัญประสูติก็ปรากฏเกิดแผ่นดินไหวซึ่งทางความเชื่อนั้นแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้มีบุญญาธิการมากประกอบกับการมีสายเลือดของราชวงศ์กษัตริย์หากจะนับกันจริงๆเจ้าพระขวัญมีสายเลือดถึง3ราชวงศ์เพราะเจ้าพระขวัญสืบสายพระโลหิตมาจากสมเด็จพระนารายณ์ที่มีสายเลือดของราชวงศ์สุโขทัยและก็ราชวงศ์ปราสาททองค่ะประกอบกับมีพระราชบิดาเป็นสมเด็จพระเพทราชาปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์บ้านพลูหลวงเหตุนี้ถึงแม้พระองค์จะยังทรงมีพระชนมายุเพียงแค่13พรรษาก็มีบทบาทและการวางตัวที่เด่นชัดเป็นธรรมดาเป็นเหตุให้วังหน้าพระเจ้าเสือจำเป็นที่จะต้องกำจัดทิ้งว่ากันว่าในวันที่หลวงเจ้าพระขวัญไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์นั้นพระองค์กำลังเสวยผลอุลิศหวานส่วนหนึ่งในขณะที่วังหน้าพระเจ้าเสือออกอุบายให้มีพระบัณฑูรให้มหาดเล็กไปเชิญเสด็จเจ้าพระขวัญโดยมีพระราชประสงค์จะให้เจ้าพระขวัญทรงมาเทศให้ทอดพระเนตรโดยประสาของเด็กค่ะที่มีอายุเพียงแค่13ปีก็วางผลอุลิศหวานซึ่งก็คือแตงโมค่ะแล้วก็ทูลลาพระราชมารดากรมหลวงโยธาทิพย์เมื่อเจ้าพระขวัญเสด็จถึงพระตำหนักหนองหวายพระเจ้าเสือมีพระบัณฑูรห้ามไม่ให้พระพี่เลี้ยงและข้าไทยตามเสด็จเข้ามาและให้ปิดกำแพงแก้วหลังจากนั้นจึงจับเจ้าพระขวัญสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์แล้วนำพระศพไปฝังไว้ที่วัดโคกพระยาณตอนนั้นพระราชมารดาเจ้าพระขวัญเข้าที่พระบรรทมเมื่อพระองค์ทรงเคลิ้มจะหลับก็ได้ยินเสียงเจ้าพระขวัญมาทูลขอพระราชทานผลอุลิศหวานที่เหลืออยู่มาเสวยพระราชมารดารู้สึกพระทัยไม่ดีก็ทรงตกพระทัยซึ่งตามความเชื่อเขาก็ถือกันว่าอาการอย่างนี้คืออาการที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้วเจ้าพระขวัญในเวอร์ชั่นการจดบันทึกนี้ถูกทุบด้วยท่อนจันทน์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะถ้าด้วยความกรุณาของผู้คิดจะฆ่าโดยมิให้ทรมานแล้วก็มักจะเล็งที่จุดตายโดยต้องทุบแค่ครั้งเดียวแล้วก็ให้ตายเลยแต่การสิ้นพระชนม์ของเจ้าพระขวัญนั้นก็ไม่ได้มีแค่เวอร์ชั่นเดียวอย่างที่เรานำเสนอในคลิปที่แล้วนะคะกล่าวคือยังมีอีกเวอร์ชั่นในฉบับพระจักรีพัฒนิพงศ์ที่หลังจากพระเจ้าเสือขึ้นครองราชย์ก็จับบรรดาพระราชโอรสและเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่น่าจะขึ้นครองราชย์หรือแข่งบุญกับพระองค์ไปสำเร็จโทษถึง3พระองค์แล้วหลังจากนั้น2วันก็ใช้กำลังทหารบุกเข้ามากุมตัวเจ้าพระขวัญไปสำเร็จโทษต่อเป็นรายที่4โดยปมแปลกเกี่ยวกับตำหนักเก่าเจ้าพระขวัญคือมีรอยแตกที่บานประตู ลักษณะเหมือนโดนของมีคม จามจนเป็นรอยทะลุ ประตูได้รับความเสียหาย ลักษณะเหมือนกับจะพังลงมา ด้วยตามความเชื่อของคนในบริเวณวัดใหญ่สุวรรณาราม ซึ่งได้เล่าต่อๆกันใน2แบบ คือ 1. จามประตูเป็นตำหนิเพื่อสะกดวิญญาณไม่ให้เฮี้ยน กับ 2. ร่องรอยจากการโดนอังวะ บุกเข้ามาในช่วงเสียกรุงครั้งที่2 แต่แอดขอสันนิษฐานไว้อีกสักประเด็นนะคะ คือเป็นไปได้ไหมว่าการจับตัวเจ้าพระขวัญ ตามในบันทึกฉบับพระจักรีพัฒดิพงษ์จาดอาจจะเกิดการต่อสู้ขัดขืน และเกิดการสูญเสียภายในตำหนัก หรือบริเวณตำหนักตอนจะจับเจ้าพระขวัญไปสำเร็จโทษ หรืออาจจะมีการบาดเจ็บหลั่งพระโลหิตของเจ้าพระขวัญที่พระตำหนัก ตามความเชื่อแล้ว การที่เลือดขัตติยะตกลงสู่พื้น ถือเป็นเรื่องที่ไม่ดี ทำให้เวลาต่อมาเมื่อสำเร็จโทษไปแล้ว วิญญาณเจ้าพระขวัญยังคงเฮี้ยนไม่ไปไหน อยู่ภายในตำหนักจนเป็นตำนานตำหนักผีดุ และโดยองค์ประกอบหลายอย่าง ตามความเชื่อโบราณ ไม่ว่าการที่พระองค์สิ้นพระชนม์ขณะยังทรงพระชนมายุยังน้อย หรือการสิ้นพระชนม์ในลักษณะตายโหง หรือตายผิดธรรมชาติ ประกอบกับพระองค์ทรงมีบุญญาธิการมาก ยังไม่ถึงที่ตาย เพราะตอนที่พระองค์เกิดมา ในพงศาวดารก็ระบุไว้ว่าเกิดมหัศจรรย์ แผ่นดินไหว แต่ด้วยเหตุใดก็ดีค่ะ จากคำบอกเล่าเรื่องความเฮี้ยนของผีเจ้าพระขวัญ คงจะเฮี้ยนหนักมาก เล่นเอาชาววังเกิดความหวาดกลัว ซึ่งหลังจากที่เจ้าพระขวัญสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ก็เริ่มมีข้าไทย และเหล่าชาววัง มักพบเจอเหตุการณ์ลี้ลับในยามวิกาล บางก็ลือกันว่าผีเจ้าพระขวัญ พระองค์ไม่ทรงไปไหน ออกปรากฏตัวให้ได้เห็น บางก็ว่าไม่มีใครอยู่ที่ตำหนักเจ้าพระขวัญนี้ได้เลย เพราะผีพระองค์เจ้าดุนัก และเป็นตำนานลือกันไปทั้งพระนคร ถึงแม้จะยกพระตำหนักถวายให้วัดแล้ว ก็มีเสียงร่ำลือบอกต่อๆกันมาถึงยุคปัจจุบัน ถึงความเฮี้ยนในอดีต และแม้แต่พระเจ้าเสือเอง ที่คำให้การเฉลยศึกให้การสรรเสริญว่าท่านมีความเก่งกล้า เรื่องวิชาอาคมในระดับหนึ่ง ก็ยังกลัวผีเจ้าพระขวัญได้ ผู้รู้บางท่านก็เล่ากันว่า พระเจ้าเสือท่านกลัวเจ้าพระขวัญมาทวงชีวิต และก็พูดติดตลกว่า พระเจ้าเสือท่านกลัวเจ้าพระขวัญมาทวงผลอุลิศหวานยามค่ำคืน ต่อมาเมื่อยกตำหนักเจ้าพระขวัญให้ทางวัดได้ดูแล ใช้ในทางศาสนาเพื่อเป็นบุญกุศลให้เจ้าพระขวัญและลดความกลัวของคนในพระราชวัง ซึ่งในยะหนึ่งก็เพื่อให้เจ้าพระขวัญเลิกจองเวรเลิกแล้วต่อกัน แต่ทว่าก็ยังปรากฏเรื่องลี้ลับบางอย่าง เช่นครั้งหนึ่ง อาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชได้มาปาฐกถาที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี ช่วงหนึ่งได้พูดถึงเรื่องของตำหนักเจ้าพระขวัญประมาณว่า ตำหนักนี้มีลวดลายที่สวยวิจิตรบรรจง ดูแล้วน่าจะเป็นตำหนักของบุคคลในระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน และเมื่ออาจารย์คึกฤทธิ์เล่าจบ หมาราว10กว่าตัวที่อยู่รอบบริเวณหอประชุมวิทยาลัย ต่างก็ส่งเสียงหอน โหยหวนวังเวง เหล่านักเรียน ครูอาจารย์ต่างเงียบ และสบตากัน อาจารย์คึกฤทธิ์เลยพูดทิ้งท้ายไปว่า ที่พูดมานี้พวกคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่หมามันเชื่อก็แล้วกัน และก็จบกันไปแล้วค่ะ กับความเงี้ยนของผีเจ้าพระขวัญที่เล่นเอาอกสั่นขวัญกระเจิงกันทั้งวัง แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย พระตำหนักนี้ถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของชาติ เพราะได้รอดพ้นจากการเผาทำลาย เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2มาได้ ปัจจุบันสำหรับท่านใดที่สนใจ สถาปัตยกรรม ศิลปกรรมตอนปลายอยุธยา ก็สามารถเข้าชมได้ที่วัดใหญ่สุวรรณาราม ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ